ไปตกปลาบึกไหม
ตกตั้งแต่พยา
ไม่นานจะไปย่าไปตกปลาบึก
วันนี้มาตกปลานะครับตกปลา ตกลูกปลา
ไม่ตกปลาบึกบ้างกันนะไปย่า
วันนี้ไม่ได้ตกอินทรีนะครับตกลูกปลาครับ ตอนนี้อยู่กับกลางลี่นะครับ นี่ในใจครับเงียบนึก มาดูกันมาดูกัน กินดีครับมั้งนี่กินดี ไม่นาบันนะครับไม่นาบัน เต้าปลาคนเปล่า มาดูกันมาดูกัน ซึ่งปืนคือเป็นกินนะครับ เด็กมั้งซึ่งปืนคือเอาเลยนะ
ดูตึงปืนเงียบกว่า
อืม ผลก้อนได้เลยครับนะวะ โตดแล้วนะครับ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 โอ้ยโอ้ย
อยู่
ขันโคไปเลยครับโอ้ยขันโคไปเลยครับโอ้ย เด็ดนะครับเด็ดนะครับวันนี้ครับเด็ดกับกันเลยครับครับโอ้ยกันแกตุ้งน้ำครับโอ้ย มันเกลือเลยครับโอ้ย
โอ้ นึกว่าไอ้นู้วะ
ไซบีเรียครับไซบีเรีย โอ้ตัวใหญ่เลยครับนี่
ปันเลือดตัวใหญ่เลยเมื่อกี้
เฮ้ยเราดู ข้างล่างเราดูกับข้างหน้า
เดี๋ยววัวตายโอ้เดี๋ยว ตัวเล็ก
โอ้งัดแล้วดูงัดแล้วดู ลำนู ลำนูงัดแล้วดู
ไม่หรือป้ามันหนู
ตกลูกปลากันนะ
อืม
บ้าไม่ใช่
นะ ลูกล้ามันหนู
จิกนะลิงลิงจิกนะ เด็กจิกมา
นี่ไง
จิก
ไม่ดิ
นั่นนะ
ดูนี่มันไปไปนี่เลย
ป่าเนี้ยนะ ดูตาลังมา ติดจวนก็มึงเก่งเร่งเยอะ นั่นนะ
อืม
มอง
เนี่ย เนี่ยเดี๋ยวก็มาโยกกันเนี่ย มง
อ่าวิ่งแล้วกูปลดไม่ออกแล้วนี่ อืม ปลาอะไรครับ ผมก็ไม่รู้จัก
มา
ปลาโตโตนี่ก็ว่าปอปลาตะกุม
มา
มานุ่ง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  มาดูกันมาดูกัน ได้มากับว่าเรือว่าเรือถูกแล้วครับว่าเรือ ยุ่งครับยุ่งครับโอ้ยครับปลาไปเลยครับ ปลาไปเลยปลาไปเลยครับโอ้ยโอ้ย โอ้ยครับ เด็ดเด็ดเด็ดครับกินดีจริงมั้งนี่ครับ นี่ลายปลาตาครับลายปลาตา ใครสนใจติดต่อได้เลยนะครับ ตกปลาครับ มีตั้งไส้ลอย นาดิน ตอนนี้อยู่แต่ไม้นาดินนะครับ นาดินกับจิกกิ้งตรงนี้ก็จิกได้ครับ ลงตึงพื้นคือโดนนะครับไม่ต้องตานั่น ลงเร็วครับนั่นนะครับผม ไม่ต้องตานานนะครับ ไม่ต้องรอคอยครับไม่ต้องรอคอย นี่นะครับนี่นะครับ
ลองเพลงก่อนนะ
เปิดเลย โยมไม่ยำเงียม
มา
โอ้เร็วแล้วครับโอ้ย รุดกับรุด นั่นจะเงียบหมดนะเช็คเงี้ยก่อน เอาปลาติดอยู่เลยครับ อ่าอะไรอ่ะ
ดอ
ไม่รอดแล้วครับ นุ่นไม่รอดแล้วครับ ไปจากหม้อไป เดินขึ้นบนวะ
ไม่ ค่อยค่อยค่อย อย่าเก็บ จุนเลยครับผมอยู่ตัวได้ครับ จุนอะไรครับไม่จุนเลยครับ ได้ครับ ไม่จุนเลยไม่ม้วยเลยครับ เนื้อเรียบงานหมดครับผม ถ้าเป็นตัวอะไรมาลุ้นเลยครับ นับไหม ตัวปลาประมาณ สามลูก ไม่ติดกับติดซี่ไปครับ ผม ผมเลยไหม มันเล่นไม่ค่อยมันเล่นไม่ค่อย ฮะ ไปแล้ว อะไร โจรโจรครับโจร โจรเล่ครับโจรเล่ โจรครับโจร โจรพี่น้องโจรเฮ้ยเล่นไปก่อนเล่นไปก่อน ทำเล่นไปก่อนเล่นเล็กไปก่อน เล่นเล็กไปก่อน โจรเลยครับพี่น้องโจร เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เรื่อยๆนี่นี่ทางนี้ทางนี้ นี่นี่กลางลำนี่ นี่ใต้ลงมากำลัง อันมาเก็บเก็บไปตื้อ นี่จ้ะ เกมโจทย์ตีกับผมเนี่ยเพิ่งมาเห็นนี่ครับว่ากินเบ็ดเป็นปืน เต็มเลยเต็มเลย เอาเอาเอาไปตื้อไว้ เอานี่เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว
จอนแล้วแต่เออจอน
<laughs> ลาตั้งแต่เราไปเลยงานเลยนะครับ ลาตั้งแต่ลำเรือไปเลย รอตั้งแต่ลำเรือไปเลยนะ โอ้ยโอ้ยรุ่นไล่ลูกตัวนี้ เรียนไม่อยู่ มันมัดเสรี โอ้ยมัด มันมัดอิสรภาพเองไงเดี๋ยว เออใจเย็นใจเย็นมันมัดอิสระมันมัดอิสรภาพเอง แต่มันจะรับก่อน มันมันไอ้จูกันเล่นไรนักอย่าง เออ เย็นเย็น เย็นเดี๋ยว เราเรามัดได้ เราเรามันมัดได้เดี๋ยว เออ
ดูต้นเดี๋ยว
ฮะ
ครับ
รับไปเลย โอ้โห ตาย มานี่ไหม มานี่ลงมานี่มา มาลงมา มาป้าเตอร์ดีๆลูก อย่างนั้นนั่นเอง อย่างนั้นนั่นเอง ดูไว้เนี่ยดูเดียว
โอ้ย
โอ้เกลียวโอ้บึ้มบึ้มกันเลยบึ้มกันเลย อย่าไม่เข้ามากันดู
ไอ้ปนุ้ยดิ หนึ่งสองสามโอ้เขียนเป็นภาษาโจ้ไว้บนนี้
ได้อยู่